ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับช่องสาระแนสอนออนไลน์ by โค้ชบูชาตินะครับอันสืบเนื่องจากตอนที่แล้วนะครับเกี่ยวกับการสร้างร้านค้าในเว็บไซต์ของเทพช็อปนะครับตอนที่แล้วซึ่งเป็น EP 1 ผมเกริ่นเกี่ยวกับการสมัครเป็นสมาชิกของเทพช็อปนะครับส่วนตอนนี้จะเป็น 3 ขั้นตอนง่ายๆในการเปิดร้านค้ากับเทพช็อปนั่นเองจะเป็นอย่างไรนั้นก็ขอเชิญติดตามกันต่อไปได้เลยนะครับ
เรดค่ะ
ครับก่อนอื่นเราก็ต้องมาเปิด เว็บไซต์ของเทพช็อปก่อนนะครับให้เข้าไปที่ โครมของท่านนะครับตัวใดตัวหนึ่งผมใช้บัญชีนี้อยู่นะครับผมก็เข้าที่นี่ได้เลยนะครับแล้วก็ให้พิมพ์คำว่า นะครับ www นะครับ thepshop.com อันนี้เลยนะครับแล้วกด enter ตุ้มเข้าไปนะครับท่านก็จะได้เข้ามาสู่ล็อกอินเข้ามาสู่หน้านี้เพราะของผมมันจะเข้าเลยนะครับสืบเนื่องจากเมื่อตอนที่แล้วคือกดติ๊กให้จำรหัสไว้ในเครื่องนี้นะครับเพราะนั้นเวลาล็อกอินเข้ามาก็จะเข้าสู่ร้านค้าได้เลยแต่สำหรับของน้องๆที่ยังไม่ได้ให้จดให้จำตรงนี้ไว้ก็สามารถล็อกอินผ่านอีเมลที่สมัครได้เลยนะครับพร้อมกับใส่ password ในส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คือสามารถล็อกอินผ่าน LINE หรือผ่าน Facebook ได้เลยนะครับอันนั้นก็จะสะดวก หลังจากที่มาหน้านี้แล้วเห็นไหมครับอันนี้คือชื่อร้านค้าของผมที่ได้สมัครไปเมื่อเที่ยวที่แล้วนะครับคือแค่การสมัครเป็นสมาชิกเท่านั้นนะครับส่วนต่อมาก็คือการเปิดร้านค้านะครับการเปิดร้านค้าก็ให้เข้าตรงนี้ได้เลยนะครับลองดูนะครับว่าเราจะเปิดกันแบบไหนอย่างไรนะครับเปิดร้านค้าฟรีอันนี้เลยกด ปุ้มเข้าไปได้เลยนะครับก็จะมาเจอหน้าประมาณนี้นะครับอันแรกนะครับเราที่สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือบัญชี ชื่อบัญชีร้านค้าในส่วนของชื่อบัญชีร้านค้านี้หมายถึง URL นะครับ เราสามารถพิมพ์ URL ไปได้เลยนะครับของผมใช้กะทิสดอย่างเงี้ยครับกะทิสดแบบนี้เลยนะครับแล้วเราก็ขั้นตอนที่อันที่2เราเลื่อนลงมาถ้าไม่ขึ้นตัวแดงนี่คือแสดงว่าใช้ได้เลยในส่วนของ URL ตรงเนี้ยเราสามารถใช้เป็นภาษาอังกฤษได้อย่างเดียวนะครับที่จะใส่ได้อีกอันหนึ่งก็คือเครื่องหมายขีดกลางประมาณนี้นะครับสมมุติผมใช้บายบอยแล้วกันนะครับร้านกะทิสดบายบอยก็ได้เลยถ้าไม่ขึ้นขีดแดงตรงนี้นั่นแสดงว่าชื่อนี้ใช้ได้ URL จะต้องไม่ไปซ้ำกับเว็บไซต์ใดชื่อใดชื่อหนึ่งของใครก็แล้วแต่อันนี้เขาจะจัดให้เลยหลังจากนี้ กะทิสดขีดกลางแล้วก็บายบอยต่อท้ายด้วย thepshop.com นะครับแต่ถ้าเราไปซื้อในโอกาสต่อไปเราสามารถเข้าไปซื้อ URL เราก็สามารถใช้ชื่อ URL ของเราได้เลยโดยที่ไม่ต้องมีเทพช็อปต่อท้ายนะครับอาจจะเป็นกะทิสด byboy.com ได้เลยประมาณนี้นะครับในส่วนต่อมาถัดต่อมาใต้ล่างนะครับก็เป็นอันนี้ไม่ได้นะครับมีคนใช้อยู่แล้วถ้าขึ้นแบบนี้นะมีผู้อื่นใช้อยู่แล้วเห็นไหมครับเราก็สามารถแก้ได้เลยเอาเป็นว่าบายไม่เอา กะทิสดเดอะบักไปเลยนะครับแปลกๆดีนะครับขึ้นไหม ยังขึ้นอยู่ขึ้นแดงอยู่ใช่ไหมฮะเดี๋ยวลงมาตรงนี้ก่อนไม่มีนะครับถ้ามีเขาจะบอกว่าชื่อนี้มีคนใช้แล้วเหมือนเมื่อสักครู่นะครับร้านค้าในสไตล์คุณอันนี้คืออยู่ที่เราแล้วล่ะอันนี้ผมจะทำสินค้าเกี่ยวกับการเกษตรผมก็จะใช้ที่ว่าเป็นภาษาไทยนะครับภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะครับอันนี้ไม่จำกัดนะครับผมใช้คำว่าเกษตรมั่งคั่งร่ำรวยแล้วกันนะครับโอเคชื่อร้านนี้เลยเนาะหลังจากนั้นนะครับอันดับที่3ถัดมาก็คือเลือกรูปภาพอันเนี้ยเป็น JPEG เป็น PNG หรือเป็น GIF ก็ได้นะครับแต่ประเด็นคือที่แนะนำอยากจะให้เป็นเขาเรียกว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับขนาดไม่เกิน4เมกะไบต์นะครับอันนี้เราก็กดเข้าไปได้เลยนะครับผมจะลองใส่ เป็นตัว เลือกในนี้แล้วกัน อันนี้แล้วกันนะครับ นะครับเลือกรูปภาพเมื่อเลือกรูปภาพเสร็จแล้วให้มาเลือกประเภทสินค้านะครับประเภทสินค้าการเกษตรบ้านและที่ดินแม่และเด็กหัตถกรรมสัตว์เลี้ยงอุปกรณ์สุขภาพความงามไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ เกี่ยวกับการเกษตรมีไหมเอ่ยอันนี้แหละครับของใช้ของตกแต่งบ้านร้านค้าและก็สวนนะครับอันนี้เลยเมื่อได้อันนี้เสร็จนะครับเลือกหมวดหมู่ย่อยอีกครั้งหนึ่งก็กดที่นี่ประเภทถ้ามีนะครับก็เลือกเป็นของ สวนต้นไม้นะครับอันนี้ สุดท้ายเลยก็จะเป็นในเรื่องของไม้ยืนต้นปุ๋ยและยาฆ่าแมลงเอาอันนี้แล้วกันนะครับเพราะเราขายสารปรับสภาพพืชสมมุตินะครับส่วนตรงนี้เราก็ต้องไปหาในส่วนของอันนี้มันจะไปโชว์ที่ เกี่ยวกับเราของเว็บไซต์ ผมเอาตรงนี้แล้วกันนะครับแล้วก็มาใส่ตรงนี้เป็น description นะครับเป็นรายละเอียดของร้านค้าเราก็จะไปโชว์ที่ในส่วนของเขาเรียกว่าเกี่ยวกับเราของเว็บไซต์นั่นเองนะครับของเว็บไซต์1 2 3 4 ขั้นตอนจบนะครับเอามาตรวจสอบกันนิดนึงอันที่1ก็คือเป็นชื่อ URL นะครับชื่อร้านอันที่2เป็นชื่อร้านนะครับสามารถใช้ภาษาไทยภาษาอังกฤษเปลี่ยนได้นะครับอันนี้ส่วน URL เปลี่ยนได้1ครั้งนะครับหลังจากที่ทำแล้วแล้วก็เลือกรูปภาพอันนี้ก็เปลี่ยนได้ตลอดนะครับอันนี้ก็หมวดหมู่ต่างๆแล้วก็เราก็มาที่นี่เลยครับเริ่มสร้างร้านค้ากดตึ้มเข้าไปได้เลยนะครับก็มาสู่ขั้นตอนที่2ขั้นตอนเมื่อกี้เขาเรียกว่าขั้นตอนการใส่ข้อมูลร้านค้านะครับขั้นตอนที่2ก็คือในส่วนของช่องทางการติดต่อนะครับเห็นไหมภาพโลโก้ก็จะมาขึ้นตรงนี้เราก็ใส่เบอร์โทรได้เลยครับ09เรามองไม่เห็นแต่เบื้องหลังเขาอยู่ทำอยู่นะครับส่วนตรงนี้เป็นอีเมลอีเมลก็จะขึ้นให้โดยอัตโนมัติเลยเป็นอีเมลที่เราสมัครกับเทพช็อปนั่นเอง Facebook อันเนี้ยคุณลองเอามาใส่ได้นะครับเอาหน้าเพจหน้าอะไรมาใส่นะครับอันนี้เขาไม่บังคับถ้าเขาบังคับเขาจะมีเครื่องหมายดอกจันอยู่นะครับแล้วก็ตรงนี้ ID Line ถ้าคุณมีใส่ได้เลยครับ The Bug One คุณมี ID Line แบบไหนคุณก็ใส่ได้เลยนะครับ ถัดมานิดนึงเขาบอกว่าคุณมีหน้าร้านจริงด้วยหรือไม่อันนี้ลองทดสอบดูนะครับถ้าสมมติว่าคุณมีหน้าร้านคุณกดใช่นะครับเมื่อคุณกดใช่ เขาก็จะมีอะไรครับที่อยู่ร้านค้าอันนี้ใส่ได้เลยรหัสไปรษณีย์จังหวัดอำเภอตำบลนะครับแล้วก็เบอร์โทรร้านนะครับซึ่งอาจจะเป็นเบอร์โทรเดียวของคุณก็ได้และก็มีการปักหมุดได้ด้วยนะครับกดติ๊กที่นี่ ตึ๊บนะครับก็จะมีการปักหมุดว่าร้านของคุณอยู่ที่ไหนอันนี้ก็สะดวกสำหรับคนที่มีเว็บไซต์และมีร้านค้าส่วนของผมไม่มีผมก็ติ๊กตรงนี้ออกนะครับมาติ๊กช่องทางนี้เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่ะมีอะไรบ้างก็มีเบอร์ต่างๆอีเมลมี Facebook มี ID Line นะครับส่วนร้านค้าไม่มีก็คือเราเป็นออนไลน์อย่างเดียวก็คือไม่ใช่ขายออนไลน์เท่านั้นก็คือประมาณนี้นะครับแล้วก็กดถัดไป ตึ้มเข้าไปได้เลยนะครับต่อมามาสู่ขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนที่3นะครับขั้นตอนที่3คือการเลือก template นั่นเองสมมุตินะครับผมมาเลือก template แบบไหนลองดูเอาแบบ template แบบง่ายๆสบายๆก็แล้วแต่นะครับอันนี้คุณเลือกได้เลยสมมุตินะครับสมมุติผมเลือกเป็นเอาอันนี้แล้วกันกดตึ้มเข้าไปนี่เราเลือกแล้ว จนสุดท้ายเราสามารถเปลี่ยนได้ตลอดอันนี้นะครับแต่วันนี้เอาอันนี้ไปก่อนนะครับผมก็กดสิ้นสุดได้ทันทีเลยกดตึ้มเข้าไปได้เลยและก็จะมาสู่ขั้นตอนคือข้อตกลงอันนี้เราต้องดูข้อนิดหนึ่งนะครับเป็น policy ต่างๆนะครับเงื่อนไขต่างๆอันนี้ผมอ่านบ่อยแล้วผมก็เลยผ่านได้เลยตรงนี้นะครับก็เรียกว่ายอมรับกดตึ้มเข้าไป นะครับนี่คือเราได้1ร้านค้าแล้วนะครับจะมีคูปองให้ด้วยสำหรับการเปิดร้านใหม่เราสามารถไปแลกซื้อ domain name หรือซื้ออะไรเราสามารถเอาคูปองนี้ไปแลกได้นะครับทีนี้ก็เข้าสู่ระบบและเข้าสู่หน้าร้านมันจะเข้าสู่ระบบนะครับกดตึ้มตรงนี้ได้เลยเราก็จะเห็นหน้าร้านเรานะครับแล้วเขาก็จะถามว่าสวัสดีครับน้องตะกร้ามาเพื่อช่วยเจ้าของร้านมือใหม่อันเนี้ยคุณกดฉันใช้มานานแล้วประมาณนี้ไม่ต้องใช้เพราะท่านต้องกดตรงนี้ไปได้เลยเพราะว่าขั้นตอนต่อไปผมก็จะไม่แนะนำท่านนั่นแหละก็เลยแบบง่ายๆก็เลยกดข้ามไปเลยนะครับก็จะมาออกร้านค้าประมาณนี้นี่คือหน้าร้านเรานะครับหน้าแรกก็จะออกมาประมาณนี้นะครับก็จบนะครับในเรื่องราวของการเปิดร้านค้ากับเทพช็อป
ใช่ค่ะไปที่นะคะ
เดี๋ยวสิคะยังเลยยังไม่ถึงเลยค่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะ
นี่ค่ะ
นี่ เดี๋ยวเปิดนี่ก่อนโอเค วันนี้คนสวยนะครับหลานสาวคนสวยมาอยู่ด้วยตรงนี้นะครับ
อยู่นี่ค่ะ
เป็นไงสวัสดีคุณผู้ชมหน่อยสิคะ
สวัสดีค่ะ
นะครับก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับถ้าชอบใจผลงานอย่าลืมนะครับกด
ไลค์กดแชร์
ไลค์ กด แชร์กด Subscribe
กด ไลค์
และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะสุดท้ายจริงๆขอกล่าวคำว่าขอบคุณและ
ด้วยนะคะ มากค่ะ
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ
บ๊าย
บ๊ายบายบ๊ายบายนะครับ
บาย บ๊ายบา ย